อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเช่นเดิมนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในบทใหม่ ก็คือบทที่ 4 การบวกลบคูณหารจำนวนนับนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานักเรียนได้หาผลบวก ได้เรียนเรื่องการหาผลบวก การหาผลลบ การหาผลคูณ และการหาผลหาร ซึ่งในบทนี้ก็คือจะนำทั้ง 4 มารวมนะคะใน1โจทย์จะมีการคำนวณที่มากกว่า 1 ขั้นตอนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็คือเราจะมาดูการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถที่จะหาผลลัพธ์จากโจทย์การบวกลบคูณหารระคนที่เน้นระดับขั้นการลำดับขั้นการคำนวณที่มีวงเล็บนะคะ พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้นะคะทีนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนิดนึง ว่าการคำนวณที่มีหลายขั้นตอน ถ้ามีวงเล็บนะคะ ให้เราคำนวณในวงเล็บก่อนนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ให้หาผลลัพธ์ของ ในวงเล็บ 639 คูณด้วย 74 ลบด้วย 41,865 ซึ่งข้อนี้คุณครูจะแสดงโดยทำเป็นแนวตั้งนะคะทีนี้มาดูลำดับขั้นการคำนวณนะคะ เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าถ้ามีวงเล็บเราต้องคำนวณในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นลำดับขั้นในการคำนวณในข้อนี้ ลำดับที่ 1 ก็คือให้เราหาในวงเล็บ ซึ่งในวงเล็บมันก็คืออะไรคะนักเรียน 639 คูณด้วย 75คือขั้นที่ 1 นะคะ ขั้นที่ 2 ก็คือเมื่อเราได้คำตอบในวงเล็บแล้ว เรานำคำตอบในวงเล็บไปลบกับ 41,865 นั่นเองทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขั้นที่ 1 เลย เราหาผลลัพธ์ของ 634 คูณด้วยอะไรคะนักเรียน คูณด้วย 74 ใช่ไหมคะเรามาตั้งคูณกันค่ะนักเรียน 6 639 ใช่ไหมคะ639 คูณด้วย 74 ใช่ไหมคะ เริ่มจากการนำหลักหน่วยไปคูณทุกตัวของตัวตั้ง4คูณ9ได้อะไรคะ4คูณ9 9 4 30 6ใส่6ทดอะไรคะ ใส่6ทด3ต่อไป4คูณ3เป็น12ใช่ไหมคะ12บวกอีก3เป็นอะไรคะนักเรียน เป็น15ใส่5ทด ทด1ต่อไป คูณในหลักร้อย4คูณ6เป็นอะไรคะ4 6 20 24ใช่ไหมคะทด1บวกที่เราทด1เป็น20 25คูณในหลักหน่วยเสร็จแล้วเอาจำนวนในหลักหน่วยไปคูณทุกตัวเสร็จแล้วเอาจำนวนในหลักสิบไปคูณทุกตัวเช่นเดียวกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะคูณใส่อะไรก่อนคะนักเรียน ใส่0 1ตัวใช่ไหมคะใส่0 1ตัว ใส่0 1ตัวต่อไป7คูณ9เป็นอะไรคะนักเรียน9 7 60 63ใส่3ทดอะไรคะ ทด6ต่อไป7คูณ7คูณ3 7คูณ3เป็น21ใช่ไหมคะ21บวกกับ6เป็น20 27ใส่7ทด ทด2ตัวที่เราทดไปเมื่อกี้เรากาออกก็ได้ค่ะต่อไป6คูณ7เป็น42ใช่ไหมคะบวกที่เราทดไป2เป็น40 44ใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะนำมา อะไรคะนักเรียน นำมาบวกกัน6บวก0เป็น6 5บวก3เป็น8 5บวก7เป็น2 2ทด1ใช่ไหมคะต่อไป1บวก2บวก4เป็น เป็น7แล้วก็4ไม่มีตัวบวกดึงลงมาดังนั้นผลบวกที่ได้ก็คืออะไรคะนักเรียน 47,286 นะคะ ดังนั้น ขั้นที่2เราจะต้องหาผลลัพธ์ของอะไรคะ ของคำตอบในวงเล็บใช่ไหมคะคำตอบในวงเล็บเมื่อกี้เราได้ 47,000 อะไรคะนักเรียน286ใช่ไหมคะมันคือคำตอบในวงเล็บทีนี้ขั้นตอนที่2ก็คือเราจะต้องนำ 286 ไปลบกับ 41,865 ใช่ไหมคะทีนี้เรามาตั้งลบกัน 47,286 ลบด้วย 41,865 ใช่ไหมคะ มาตั้งลบกัน6 ลบ 5 ได้อะไรคะ ได้1ใช่ไหมเอ่ย8 ลบ 6 เป็น2นักเรียนคิดด้วยนะ2 ลบ 8 ลบได้ไหมคะ2 ลบ 8 ลบไม่ได้ก็กระจายจากเราถัดไป จาก7ก็เหลือ6จาก2ก็กลายเป็น10 12ใช่ไหมคะ12 ลบ 8เป็นอะไรคะนักเรียนเป็น4ต่อไป6 ลบ 1เป็น เป็น5ดังนั้น4 ลบ 4เป็น0ไม่ต้องเขียนก็ได้ดังนั้น คำตอบที่ได้ ในขั้นตอนสุดท้ายก็คือ 5,421 ใช่ไหมคะดังนั้นผลลัพธ์ของข้อนี้จะเท่ากับ 5,421 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือข้อเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูได้ เขียนให้เราดูนะคะก็จะได้ตามนี้เลย ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปหาผลลัพธ์ของวงเล็บ994หารด้วย14บวกด้วยวงเล็บ 43,538 ลบด้วย 19,395 ข้อนี้มีกี่วงเล็บเอ่ย มี2วงเล็บใช่ไหมคะดังนั้นการคำนวณลำดับขั้นการคำนวณในข้อนี้ก็คือขั้นที่1เลยเรา หารเอาไปหารเราหาคำตอบในวงเล็บที่1โดยการนำไป หารนั่นเองก็คือขั้นตอนที่1นะคะนักเรียนขั้นตอนที่2ก็คือหาคำตอบในวงเล็บที่2นำไปลบใช่ไหมคะ ขั้นที่3ก็คือนำคำตอบที่เราได้ใน วงเล็บที่1กับวงเล็บที่2มาทำยังไงกันคะนักเรียน มา มาอะไรคะต้องเครื่องหมายตรงกลางเป็นบวกดังนั้นนำมาบวกกันนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือลำดับขั้นการคำนวณนั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเดี๋ยวเรามาคำนวณพร้อมๆกันนะคะขั้นที่1เมื่อกี้คุณครูบอกว่าให้หา ในวงเล็บใช่ไหมคะในวงเล็บเป็น90,000ไม่ขออภัยค่ะเป็น994หารด้วย14มาตั้งหารกันสิ มาตั้งหารกัน994อยู่ข้างในหารด้วย หารด้วย14หารทีละตุหารทีละหลักจากซ้ายไปขวานะคะ14คูณอะไรได้9มีไหมคะ มีไหมคะไม่มีเราก็ใส่0หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะต่อไป2หลักต่อ14คูณอะไรได้99 14คูณอะไรก็ได้99 14คูณ14คูณ7นะคะ ลองมาคูณสิ14 7 4 7 4ได้อะไรคะ7 4 28 8ทด2 7 1 7บวกอีก2ที่เราทดเป็น เป็น9นะคะดังนั้น14คูณอะไรคะนักเรียน14คูณ7ได้90 98ทดตรงนี้นักเรียนอาจจะไปทด ในกระดาษ หรือในที่ว่างๆในกระดาษทดก็ได้นะคะนักเรียน ทีนี้ต่อไปไปลบกันมาลบกันได้อะไรคะ99ลบ98เป็น1นะคะลบเสร็จแล้วทำยังไง ดึง4ลงมา เราก็หารต่อ14เอาไปหาร14 14คูณอะไรได้14เอ่ย14คูณ14 1 10 14ใช่ไหมคะลบกันเหลือ 0คำตอบในวงเล็บที่1ได้แล้วต่อไปเรามาดูคำตอบในวงเล็บที่2กันบ้างนั่นก็คือนำไป ลบนั่นเอง43,583ไปลบกับอะไรคะนักเรียน 19,395 นะคะมาลบพร้อมๆกับคุณครูเลย นักเรียนต้องคิดด้วยนะ3ลบ5ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะกระจายเป็น จาก8เหลือ 7จาก3ก็กลายเป็น10 13 13ลบ5เป็นอะไรเอ่ย13ลบ5เหลือ8นั่นเองนะคะต่อไปลบในหลักถัดไป7ลบ9ลบได้ไหมเอ่ย ไม่ได้อีกก็ต้องกระจายจาก5เหลือ4 7กลายเป็น10 17 17ลบ9ก็กลายเป็นอะไรคะนักเรียน ก็เหลืออะไรคะอ๋อเหลือ 8 ต่อไป 4 ลบ 3 เหลือ 1 3 ลบ 9 เหลือ ลบได้ไหม ลบไม่ได้ก็ต้องกระจาย จาก 4 กลายเป็น 3 จาก 4 ก็เหลือ 3 3 กลายเป็น 10 13 นะคะ 13 ลบ 9 เหลือ 4 3 ลบ 1 กลายเป็น 2 ดังนั้นคำตอบของการลบในวงเล็บที่ 2 ได้คำตอบเป็นอะไรคะ เป็น 24,188 เมื่อกี้ในวงเล็บที่ 1 ได้คำตอบก็คือ 71 ใช่ไหมคะคำตอบที่ในวงเล็บที่ 2 ก็คือ 24,188 ดังนั้นขั้นตอนที่ 3 ก็คือนำคำตอบในวงเล็บก็คือ 71 มาบวกกับคำตอบในวงเล็บที่ 2 ก็คือ 24,188 ดังนั้นหาผลลัพธ์ของอะไรคะขั้นตอนที่ 3 71 บวกด้วย 24,188 นั่นเองนะคะมาตั้งบวกกันค่ะ 24,188 บวกด้วย 71 นะคะนักเรียน 1 8 บวก 1 เป็น 9 ใช่ไหมคะ 8 บวก 7 เป็น 15 5 ทด 1 ในหลักร้อย 1 บวก 1 เป็น 2 4 ไม่มีตัวบวกดึงลงมา 2 ไม่มีตัวบวกดึงลงมา ดังนั้นคำตอบที่ได้คืออะไรคะนักเรียนคำตอบหรือผลลัพธ์สุดท้ายก็คืออยู่ในขั้นตอนที่ 3 ก็คือ 24,259 นะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ในข้อนี้ก็คืออะไรคะ 20,000 เราจะตอบว่า 24,259 นั่นเองนะคะนักเรียนข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือตามนี้เลยที่คุณครูได้แสดงเมื่อกี้ พอจะเข้าใจหรือเปล่าคะเราต้องหาในอะไรก่อนเอ่ย ในวงเล็บก่อนนะคะนักเรียน ถ้ามี 2 วงเล็บเราก็หาในวงเล็บที่ 1 ก่อนแล้วไปหาในวงเล็บที่ 2 ใช่ไหมคะนำคำตอบที่ได้ในวงเล็บที่ 1 กับที่ 2 มาดำเนินการ ถ้าบวกก็นำมาบวก ถ้าลบก็นำมาลบ ถ้าคูณก็นำมาคูณ ถ้าหารก็นำมาหารนะคะนักเรียน พอจะเข้าใจหรือเปล่ามาดูตัวอย่างที่ 3 นะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างที่ 3 ตัวอย่างที่ 3 ว่ายังไง หาผลลัพธ์ของ 8 วงเล็บที่ 1 หาผลลัพธ์ของวงเล็บ 8,940 หารด้วย 12 บวกด้วยวงเล็บ 230 หารด้วย 14มาดูลำดับขั้นการคำนวณ ลำดับขั้นการคำนวณขั้นที่ 1 หาในวงเล็บที่ 1 ใช่ไหมคะ ในวงเล็บที่ 1นำไป หารก็คือขั้นตอนที่ 1 ต่อไปขั้นที่ 2 ก็คือหารในวงเล็บที่ 2 ก็คือการนำไป คูณ เมื่อได้คำตอบทั้งสองวงเล็บ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือ ต้องนำไปอะไรคะนักเรียน ต้องนำไป บวกดูเครื่องหมายเชื่อมระหว่างสองวงเล็บนี้ ทีนี้การหาคำตอบในแนวนอนนะคะ นักเรียนอาจจะต้องไปทด ในกระดาษทดก็ได้นะคะเรามาดูกันนะคะ ในวงเล็บที่ 1 8,940 หารด้วย 12 ได้เท่าไหร่เรามาคิดกันนะคะนักเรียน ตั้งหารใช่ไหมคะ 8,940 หารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วย 12 ใช่ไหมคะ12 คูณอะไรได้ 8 มีไหมคะไม่มี 12 คูณอะไรได้ 89 มีไหมเอ่ย แม่ 12 12มีแค่ 12 คูณ 7 ได้อะไรคะ ได้ 84 นำมาลบกัน9ลบ4เป็น 5 8ลบ8เป็น 0ลบเสร็จแล้วดึง 4 ลงมา กลายเป็น 54เราก็นำ 12 มาหารต่อ 12 คูณอะไรได้ 54 คะ 2 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 เอา 12 คูณอะไรเอ่ย 12 4 48 ใช่ไหมคะ ลบกันได้เป็น 6 นะคะ ดึงตัวสุดท้ายลงมา ดึง 0 ลงมากลายเป็น 60 12 ไปหารด้วย 60 ต่อ 12 คูณอะไรได้ 60 2 2 5 6 60 ลบกันเป็น 0 ดังนั้นคำตอบที่ได้ในวงเล็บที่ 1 ก็คือ 745 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบที่ได้ในวงเล็บที่ 1 ก็คือ 745 เราก็มาใส่ตรงนี้ค่ะนักเรียน 745ต่อไปไปหาคำตอบในวงเล็บที่ 2 ก็คือ 230 คูณด้วย 14มาดูตรงนี้ 203 230คูณด้วย 14มาดูกันนะคะนักเรียน เอาจำนวนในหลักหน่วยไปคูณทุกตัวของตัวตั้งเหมือนเดิมเลย4คูณ0เป็น 0 4คูณ3เป็น4 3 10 2 2ทด 1ต่อไป4คูณ2เป็น 6ใช่ไหมคะ บวกอีกที่เราทด ไม่4 3 10 4 3 12 2ทด1ถูกแล้ว4 2 8นะคะนักเรียนเมื่อกี้ผิด4 2 8บวกอีก1ที่เราทดเป็น 9ใช่ไหมคะต่อไปนำ1ไปคูณทุกตัวของตัวตั้งอย่าลืมใส่อะไรก่อน ใส่0ก่อนใช่ไหมคะ1ตัว1คูณ0เป็น 0 1คูณ3เป็น 3 1คูณ2เป็น เป็น2นำมาบวกกันจะได้ผลคูณนะคะ0บวก0เป็น0 2บวก0เป็น2 9บวก3เป็น12ใช่ไหมคะ2ทด1 1บวก2เป็น เป็น3ผลคูณที่ได้ก็คืออะไรคะ 3,220 ก็คือคำตอบในวงเล็บที่เท่าไหร่คะนักเรียน ในวงเล็บที่ 2ใช่ไหมคะเราก็จะ มาใส่ตรงนี้ ในวงเล็บที่2ก็คือ 3,220 ใช่ไหมเมื่อกี้แต่มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรคะระหว่างวงเล็บที่1กับที่2มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกดังนั้นเราต้องบวกด้วย 3,220 ใช่ไหมคะนะ ต่อไปเราก็จะนำคำตอบที่ได้ในวงเล็บที่1กับที่2มาบวกกันนั่นก็คือ345บวกด้วย 3,220 ได้อะไรเอ่ย หลักหน่วย0บวก5เป็น เป็น5ใช่ไหมคะหลัก10 4บวก2เป็น6หลักร้อย7บวก2เป็น9หลักพันไม่มีตัวบวกก็นำมาเขียนได้เลยเป็น 3,965 ดังนั้นผลลัพธ์ในข้อนี้ ก็คือ 3,965 นั่นเองนะคะ พอจะเข้าใจหรือเปล่าเอ่ย พอจะเข้าใจหรือเปล่า เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะอันนี้ก็คือ ที่คุณครูแสดงเมื่อกี้เลยนะคะ ตัวอย่างที่ 4 นะคะ ตัวอย่างที่ 4 มีกี่วงเล็บเหมือนกันเอ่ย มี 2 วงเล็บเหมือนกันนะคะแสดงเขาให้เราแสดงในแนว หาผลลัพธ์โดยแสดงในแนวนอนใช่ไหมคะมาดูลำดับขั้นตอนการคำนวณก่อน ขั้นแรกก็คือ เหมือนเดิมเลยหาในวงเล็บมีกี่วงเล็บคะมี2วงเล็บหาในวงเล็บที่ 1ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2หาในวงเล็บที่1โดยการนำมาบวกกันต่อไปหาในวงเล็บที่2โดยการนำ มาคูณกัน สุดท้ายนำคำตอบที่ได้ในวงเล็บที่1กับคำตอบที่ได้ในวงเล็บที่2มา ทำยังไงกันเอ่ยมาลบกันเป็นขั้นตอนที่3นั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เรามาหาผลบวกกันนะคะเราลองบวก แบบไม่ตั้งบวกสิคะ0บวกในแนวบวกในหลักหน่วย0กับ2เป็นอะไรคะนักเรียนเป็น2ใช่ไหมคะต่อไปบวกในหลัก10หลัก10 7บวก9เป็น7บวก9เป็น16ใช่ไหมคะ6ทด1ในหลัก ในหลักร้อยหลักร้อย1บวก1เป็น2และบวกด้วย5เป็น 7ต่อไปบวกในหลักพัน 1,000 บวกกับ 3,000 1บวก3เป็น4ต่อไปบวกด้วย ต่อไปบวกในหลักหมื่น0กับ2เป็น2ต่อไปบวกในหลัก แสน1แสนบวกกับ3แสน1บวก3เป็น4ใช่ไหมคะจะได้เป็นอะไรคะ424,762เอาไปลบค่ะ เอาไปลบกับ 2,192 เอาไปลบกับคำตอบในวงเล็บที่2ก็คือ 2,192 คูณด้วย144เรามาตั้งคูณค่ะข้อนี้ 1,000 1,000 1,000 อะไรเอ่ยคะ1 2,000ไม่ใช่ 1,000 2,000 2,192 คูณด้วย144ใช่ไหมเอ่ย เริ่มจากเอาหลักหน่วยไปคูณเหมือนเดิมเลย4 2 8 4 9 36 6ทด6ทด3 4 1 4บวกอีก3ที่ทดเป็น 7ใช่ไหมคะ4 2 4 2 8ต่อไปนำ4ในหลัก10ไปคูณทุกตัวของตัวตั้ง ใส่อะไรก่อน1ตัวใส่0 1ตัว4 2 8เหมือนกัน4 9 36 6ทด3เหมือนกัน4 1 4บวก3ที่ทดเป็นอะไรคะ เป็น7 4 2 4 2 8ใช่ไหมคะ ทีนี้คูณในหลักร้อย1ไปคูณในหลักร้อยเติม0 2ตัวก่อน1คูณ2เป็น2 1คูณ9เป็น9 1คูณ1เป็น1 1คูณ2เป็น เป็น2ดังนั้นคำตอบก็คือนำมาบวกกันก่อน8บวก0บวก0เป็น8 6บวก8เป็น14 4ทดอะไรคะนักเรียน4ทด1นะคะต่อไป7บวก2เป็น9ทด1เป็น10บวกอีก6เป็น16 6ทด6ทด1ใช่ไหมคะต่อไป8บวก7และบวก9และบวก1ที่ทดเป็นอะไรคะ8บวก8บวก1เป็น9ใช่ไหมคะ9 9เป็น18 18บวก7เป็น25ใส่5ทด ทด2ต่อไป8บวก2เป็น10บวกอีก1เป็น11ใส่1ทด1ต่อไป1บวก3เป็น1บวก2เป็น3ดังนั้นคำตอบที่ได้ข้อนี้ก็คืออะไรคะนักเรียนนักเรียนต้องขีดเส้นให้ตรงนะ ครูอาจจะขีดไม่ตรง คำตอบที่ได้ก็คือผลคูณที่ได้ก็คือ 315,648 ใช่ไหมคะ เราก็จะมาเขียนตรงนี้ลบในวงเล็บที่2ก็คือ 315,000อะไรเอ่ย648ใช่ไหมคะเราก็จะนำมาลบกัน เราก็จะนำมาลบกันนักเรียนลองตั้งลบซิได้อะไรเอ่ย ได้อะไรคะได้เป็น109,114นั่นเองดังนั้นผลลัพธ์ในข้อนี้ก็คือ 109,114นั่นเองนะคะนักเรียน พอจะเข้าใจหรือเปล่าในแนวนอนเนี่ย นักเรียนจะต้อง ยังไงคะต้องเอาไปคิดนะคะแล้วนำคำตอบเนี่ยมาใส่นะคะซึ่งลำดับขั้นการคำนวณเนี่ย ก็ให้เราหาในวงเล็บที่1ก่อน และหาในวงเล็บที่2แล้วนำคำตอบที่ได้ทั้งสองวงเล็บมา ลบกันนะคะ ดู เครื่องหมายที่เชื่อมระหว่าง2วงเล็บนี้คือลบเราก็นำมาลบเป็นคำตอบที่เราหาได้ก็จะเป็นคำผลลัพธ์สุดท้ายก็จะเป็นผลลัพธ์ของข้อนั้นๆนั่นเองนะคะนักเรียน อันนี้ก็คือตัวอย่างเมื่อกี้เลย นะคะสำหรับวันนี้นะคะการคำนวณที่มีหลายขั้นตอนนะคะ ที่มีหลายขั้นตอนเมื่อกี้มีถึง 2-3 ขั้นตอนใช่ไหมคะ ให้เราเนี่ยคำนวณหรือหาผลลบผลบวกหรือผลคูณหรือผลหารในวงเล็บก่อนนะคะให้เราคำนวณในวงเล็บ ก่อนเสมอนะคะถ้ามีวงเล็บนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอฝากการบ้านนะคะตามที่คุณครูได้แจ้งไปแล้วนะคะให้เรากลับไปฝึกเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราก็จะ เก่งนะคะฝึกเพิ่มเติมฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะนักเรียนก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคาบนี้นะคะคุณครูก็ ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในคาบหน้านะคะในเนื้อหาของการบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์